ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ นิชิโนะยันผ่านสื่อยุ่นติดต่อสมาคมฟุตบอลไทยรายวันอยู่นะพร้อมเผยกำหนดการกลับมาทำงานแล้ว โดยงานนี้ผมหน้าแหกกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อทางเซนเซ อากิระนิชิโนะกุนซือดังชาวญี่ปุ่นเปิดใจผ่านสื่อบ้านเกิดยืนยันติดต่อกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแบบรายวันสวนทางกับการรายงานก่อนหน้านี้บอกว่าเจ้าตัวนั้นไม่สามารถติดต่อได้พร้อมเผยแผนเตรียมบินกลับมาทำงานคุมช้างศึกกันต่อในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ โดยงานนี้หลังทีมชาติไทยไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปของศึกคัดบอลโลก 2022 ในการแข่งขัน UAE ได้นะฮะทางด้านของเซนเซอากิระนิชิโนะได้บินกลับไปยังบ้านเกิดที่ญี่ปุ่นเพื่อทำธุระส่วนตัวในไซตามะก่อนที่ทางสมาคมฟุตบอลไทยได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดขึ้นรักษาการโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงให้เหตุผลมาว่าไม่สามารถติดต่อกุนซือชาวญี่ปุ่นได้และทีมชาติไทยจะต้องเดินหน้าต่อไป โดยเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวล่าสุดเว็บไซต์ข่าวดังแดนประดิบอย่างทาง Yahoo Japan นะฮะได้ลงบทสัมภาษณ์ของนิชิโนะซึ่งแจกแจงถึงสถานการณ์ล่าสุดของตนบนเก้าอี้โค้ชทีมชาติไทยผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าววันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยปฏิเสธถึง รายงานข่าวที่ว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่บอกว่าเขานั้นไม่สามารถติดต่อได้ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยติดต่อกับเขาแทบทุกวันนะผ่านทางผู้ประสานงานในประเทศไทยซึ่งทางนิชิโนะเผยพร้อมกับระบุถึงแผนการบินกลับไปประสานงานต่อในเมืองไทยในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้โดยที่นั่นเราจะรายงานและก็ตรวจสอบกันต่อเรื่องการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาและก็หารือกับทางสมาคมเพื่อตัดสินใจมาว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปดีทางนี้ทางนิชิโนะนั้นเคยฝากผลงานคุมทีมชาติญี่ปุ่นเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกคัพบอลโลก 2018 ที่รัสเซียก่อนจะเข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยโดยดูแลทั้งรุ่นอายุ 23 ปีและก็มีสัญญาผูกกับทางช้างศึกถึงช่วงเดือนมกราคมไปหน้ากันเลยทีเดียว โอ้โหเป็นว่างานนี้นิชิโนะโผแบบนี้งานนี้สมาคมก็น่าแหกสิครับโอ้ใครไม่อายผมว่าผมอายนะครับผมงานนี้ แบบนี้แย่เลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะว่ายังไงทางสมาคมก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ เจลีกสั่งปรับอุระวะแพ้บายโชนันไป 0-3 หลังส่งผู้เล่นไม่ตรวจโควิดลงสนาม โดยกลายเป็นประเด็นร้อนทันทีนะครับหลังจากทางอุระวะเรดไดมอนด์ส่งผู้เล่นที่ไม่ได้รับการตรวจเชื้อโควิด -19 ลงสนามในเกมเจลีกนัดที่ 18 ที่เปิดบ้านพบกับทางชนันเบมาเล่วันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเกมนั้นปรากฏว่าทีมเยือนบุกมาเอาชนะไปได้ 2-3 โดยหลังจากทีมอุระวะเรดไดมอนด์นั้นได้ออกมายอมรับมาว่าส่งซีออนซูซูกิ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ไม่ได้รับการเข้าตรวจ PCR test ลงเฝ้าเสาตลอด 90 นาที ซึ่งหลังจบเกมนั้นอุระวะเรดไดมอนด์ได้ออกมาแถลงการขอโทษต่อเรื่องดังกล่าว ชี้แจงมาว่าตัวนักเตะเองเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกเกมในแมตช์อุ่นเครื่องทำให้เข้าตรวจเชื้อไม่ทัน แต่ทว่าไม่เป็นผลเนื่องจากผิดกฎระเบียบร้ายแรง โดยล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาสื่อญี่ปุ่นรายงานมาว่าทางเจลีกได้จัดการลงดาบอุระวะเรดไดมอนด์เกมนั้นเป็นที่เรียบร้อยโดยการสั่งปรับแพ้โชนันไป 0-3 เพราะละเมิดข้อกำหนดในแง่ที่อยู่ภายใต้สถานการณ์การเฝ้าระวัง ส่วนในรายละเอียดนั้นชิออนซูซูกิไม่ได้รับการลงโทษแบนแต่อย่างใดหรอกนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปาร์คฮังซอรับเวียดนามร่วมสายแกร่งเรานักเตะห้ามประมาทเด็ดขาดนะ โดยทางปาร์คฮังซอนะผมยอมรับมาว่าเพื่อนร่วมสายเวียดนามสุดแกร่งย้ำนักเตะทุกคนห้ามประมาทเผยสุดปลาบปลื้มที่แฟนบอลเวียดนามส่งกำลังใจเชียร์อย่างล้นหลาม โดยงานนี้ควันหลงการจับสลากแบ่งสายศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบ 12 ทีมสุดท้ายเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยทีมชาติเวียดนามอยู่ในสาย B ร่วมกับทางญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียจีนและก็โอมาน โดยล่าสุดทางปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมเวียดนามได้เผยมาว่าผมคิดว่าเราเป็นทีมที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม B เราจะไม่ประมาทอย่างเด็ดขาดจะลงสนามด้วยสปิริตและจะสู้ให้ดีที่สุดในแต่ละนัดยิ่งตอนนี้นักเตะเวียดนามทุกคนมีความเป็นนักสู้สภาพจิตใจของทุกคนดีมากทุกคนไม่กลัวทีมไหนเลย นอกจากนี้ทีมชาติเวียดนามยังได้รับการสนับสนุนและความสนใจจากแฟนบอลอย่างไม่เคยมีมาก่อนเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่เพียงแต่สำหรับผู้เล่นเท่านั้นแต่สำหรับตัวผมด้วยปาร์คฮังซอคนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้ เป็นว่างานนี้นะผมปาร์คฮังซอนะครับสเต็ปเดิมบอกทุกทีมว่าอย่าประมาทจงสู้และก็จงทำให้ตัวเองนั้นมีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนท่าเรือเอาด้วยนะเชียร์มาดามแป้งคว้าลีโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพ โดยกลายเป็นกระแสข่าวโลกออนไลน์เมื่อบรรดาแฟนคลับของสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ออกโรงยุให้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC ซึ่งที่ผ่านมากลายเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่แข้งดาวดังระดับโลกทีมอาร์เจนตินาที่เพิ่งหมดสัญญากับทางบาร์เซโลนาและกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่ในเวลานี้มาร่วมทัพในถิ่นแพทสเตเดียม โดยล่าสุดทางเพจมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำถือว่าเป็นเพจอย่างเป็นทางการของมาดามแป้งได้ออกมาโพสต์ข้อความมาว่าแฟนท่าเรือที่แท็ก inbox คอมเมนต์กันมาใจเย็นนะคะเชียร์ ACL ไปกันก่อนก็แล้วกันขณะที่บรรดาแฟนบอลที่เข้าไปคอมเมนต์ด้วยข้อความอาทิเช่นเสร็จภารกิจ ACL มาดามจะกระชากเมสซี่มาอยู่การท่าเรือใช่ไหมครับ ติดแฮชแท็กท่าเรือเว้ยเงินหลังตู้เย็นคงจะพอครับซื้อเลยแม่จัดให้หน่อยครับถ้าคุณแป้งจัดมาผมและก็แฟนบอลจะดีใจอย่างแรงมากเลยครับและอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่คอมเมนต์เข้าไป ส่วนด้านเพจของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้ตอบลูกเพจแฟนบอลด้วยข้อความหยอกนะฮะแสดงความคิดเห็นตอบกับแฟนบอลด้วยความเป็นกันเองอาทิเช่นแฟนบอลแกงแป้งอีกแล้วแม่จะเอาเงินมาจากไหน หรือแฟนๆไม่สงสารกระเป๋าบ้างเลยเหรอครับกระเป๋าสั่นเลยเนี่ยลุ้นท่าเรือใน ACL ดีกว่านะคะ นี่นะผมก็เป็นคำตอบของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะที่แฟนๆการท่าเรือนั้นก็ได้ยุให้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนั้นไปสอยเมสซี่มาอยู่กับการท่าเรือในช่วงหน้าร้อนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่างานนี้จะเป็นเช่นไรแต่ถ้าเอามานี่กระเป๋าสั่นอย่างแน่นอนผมบอกไว้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ศึกแชมป์ชนแชมป์ BG ปะทะเดือดเวียดเทลชี้ชะตาเข้ารอบศึก ACL โดยงานนี้ลุ้นเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายศึก ACL BG ปทุมแชมป์ไทยลีกวางคู่หอกพระการเดโก้หลุยส์ซันโตธีรศิลป์แดงดา หวังเผด็จศึกเวียดเทลแชมป์เวียดนามที่จัดทีมชาติเวียดนามลง5รายพ่วงไคเก้เวนาซิโอกองหน้าบราซิลที่เคยมาค้าแข่งกับทางเชียงใหม่ FC และก็ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมลงเป็นหน้าเป้าในการแข่งขันประจำช่วงเย็นวันนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2021 นะฮะประจำวันศุกร์นี้เป็นเกมการแข่งขันในกลุ่ม F นัดที่ 3 ที่ลีโอสเตเดียมเดอะรับบิด BG ปทุมแชมป์ไทยลีกปี 2020 ลงสนามพบกับทางเวียดเทลแชมป์วีลีก 2020 โดยทั้งสองทีมมี 3 แต้มเท่ากันจากการลงสนาม 2 นัดที่ผ่านมาแข่งขันกันเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดจากช่อง True นะครับผม HD 2 โดยเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าโดยกันนี้ทางฝั่ง BG ปทุมนั้นออเรลิโอวิทมากุนซือชาวออสซี่ของทาง BG ปทุมพา BG นั้นลงสนามไปแล้ว 2 นัดมี 3 แต้มจากการชนะคายา FC 4-1 ส่วนเกมล่าสุดแพ้อุซานจากทางเกาหลีใต้ไป 0-2 เกมนี้ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนโดย 11 ตัวแรกยังยึดสูตรเดิมคือชัดชัยบุตรพรหมแผงหลัง 3 คนจะเป็นวิกเตอร์คาโดโซอันเดสตูเยสปิยชนกดาลิต ส่วนแบ็คขวาจะเป็นสันติภาพจันงอมแบ็คซ้ายก็จะเป็นยอดรักนาเมืองรักส่วนกองกลาง3รายก็ได้แก่เควินอินเกรโซสารัชอยู่เย็นและก็ชิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วนคู่หน้ายังใช้ธีรศิลป์แดงดาจับคู่กับทางดิโก้ลุยส์ซันโต ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งเวียดเทลนั้นงานนี้มี3แต้มจาก2นัดผลงานเกมแรกแพ้อุซานไป 0-1 ส่วนเกมล่าสุดชนะคาย่าไป 5-0 ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันหวังเผด็จศึก BG ปทุม ถึงก็ต้องวางเหงียนตรวนห่วงแนวรุกทีมชาติเวียดนามนำทัพโดยทีมเวียดเทลชุดนี้มีนักเตะทีมชาติเวียดนามถึง5รายแดนหน้าวางไคเก้เวเนซิโอกองหน้าบราซิลที่เคยมาค้าแข่งกับทางเชียงใหม่ FC และก็เป็นผู้ทำให้ทางบุรีรัมย์เตรียมลงเป็นหน้าเป้าดังนี้ โดยเกมนี้เหมือนเป็นการชี้วัดการลุ้นเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของทีมในฐานะลุ้นอันดับ 2 ของกลุ่ม F ส่วนทีมแชมป์กลุ่มคาดกันว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะซึ่งอุซานฮุนไดจากทางเคลีกเกาหลีใต้ค่อนข้างแบเบอร์อยู่แล้ว ส่วนการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม F ที่ลีโอสเตเดียมจะเตะกันเวลา 7 นาฬิกากับคายา FC พบกับทางอุซานฮุนได ขณะที่การแข่งขันอีก2คู่ในกลุ่ม I ที่ประเทศอุซเบกิสถานแข่งขันพร้อมกันตามเวลาประเทศไทยคือ 21 นาฬิกาคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นพบกับทางยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์และกระแทกู FC จากเกาหลีใต้พบกับทางปักกิ่งกัวอันจากจีนนั่นเองเป็นว่างานนี้ฝากไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับในค่ำคืนวันนี้อย่าลืมนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาด และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ